ร้าน Raccoon Shop ใน Shopee มีกาชาปอง ของเล่น ตุ๊กตา figure โมเดล สินค้า Starbucks และอื่นๆ ลิขสิทธิ์แท้ทั้งร้าน และยังเป็นร้านโค้ดคุ้ม ใช้ส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลด top up ได้อีก เมื่อจ่ายผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ มาใหม่ล่าสุด Tamagotchi Connection สองพันยี่สิบสี่ และเครื่องเล่น Sumikko Gasha ถ้าสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HobbyGameMe คลิปนี้จะพามาดูวิธีเล่น Tamagotchi Paradise เบื้องต้น ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย เวกหน้าจอโดยการกดปุ่ม A B C หรือตรงนี้ก็ได้ค่ะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าปัดนาฬิกา อันนี้เป็นระดับ Tama Space
Zoom in โดยการหมุนไปข้างหน้าจะเจอระดับ Tama Field แถบสีเขียวนี่ค่ะ
ระดับทามะจะเป็นสีส้ม ตอนนี้น้องกำลังป่วยอยู่นะคะ ต้องไปรักษากันก่อน และสุดท้ายระดับทามาเซลเป็นสีม่วงค่ะ วิธีรักษาคือกดปุ่ม B แล้วก็กดปุ่ม A หรือ B ก็ได้ กดปุ่ม C ก็ได้นะคะ ในการรักษา ดู status ของน้องได้ที่ระดับทามาเซลค่ะ ดู status โดยการกดปุ่ม A ในหน้า status จะบอกความหิว ความสุข แล้วก็อายุของน้องค่ะ ตอนนี้เป็น baby อยู่ศูนย์ year นะ ไปอีกหน้าหนึ่งก็จะบอกว่าอยู่ field ไหน อันนี้เป็น field land ค่ะ land kid อยู่ในวัยเด็กนะคะ
จากหน้านี้หรือหน้า Status ถ้ากดปุ่ม B จะเป็นการโชว์ คิว อาร์ Code ค่ะ คิว อาร์ Code นี้เอาไว้ใช้กับเกม Roblox ใน พี ซี ค่ะ รายละเอียดของสัญลักษณ์ต่างๆ รอบๆเซลล์จะลงให้ในคลิปถัดๆไปนะคะ ส่วนสัญลักษณ์สีฟ้ากลมๆนี้คือสัญลักษณ์ Attention ค่ะ ปรากฏขึ้นพร้อมเสียงเมื่อเวลาน้องป่วย หิว หรืออยากให้เล่นด้วย หรือเมื่อจะเปลี่ยนร่างจากเบบีเป็นวัยเด็ก ให้เราซูมเข้าไปในระดับที่มีสัญลักษณ์ปรากฏ แล้วตอบสนองความต้องการของน้องค่ะ ถ้าเราตอบสนองไม่ทันภายใน สิบห้า นาที จะนับเป็นหนึ่ง Care Mistake ซึ่งมีส่วนในการพัฒนาร่างของน้องค่ะ
เราไปดูที่ระดับทามะกัน ซูมเอามาหนึ่งระดับ กดปุ่ม A เพื่อแสดงหน้าเมนูขึ้นมา ในระดับทามะจะมีเมนูให้เลือก Feed ให้อาหาร Play เล่นด้วย เพิ่มความสุขนะคะ Clean ทามะ ทำความสะอาด อาบน้ำ สิ่งที่เราเลือกจะอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่ใช่บนสุด อย่างเช่นตอนนี้เรากำลังจะอาบน้ำให้น้องค่ะ แปรงฟันด้วย กดห้าครั้งค่ะ A หรือ B ก็ได้ หรือ C ก็ได้ค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว เลือกกด Feed เพื่อให้อาหาร จะมี Food กับ Snacks นะคะ อาหารกับอาหารว่าง Food ตอนนี้มี Pellets ก็คืออาหารสัตว์นะคะ เป็นเม็ดๆ ใช้ได้ไม่จำกัดค่ะ ใน Paradise นี้น้องจะกินช้าหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยากกดให้เร็วๆ ก็ข้ามแอนิเมชันไปได้เลยค่ะ แบบนี้ กดไปเลย กดต่อกันไปเลยแบบนี้ได้ค่ะ
อาหารว่างหรือขนมพื้นฐานที่ติดมากับเครื่องก็คือ Jelly Stick ค่ะ อันนี้ Play ก็คือเล่นกับน้องค่ะ Play จะไม่ได้ Gotchi Point นะคะ เป็นการเล่นเพื่อเพิ่มความสุขเฉยๆค่ะ เล่นได้สี่แบบคือมี Arrow Flags ยู เอฟ โอ แล้วก็ Walking ค่ะ Arrow วิธีเล่นก็คือเดาทางว่าน้องจะหันไปทางไหนค่ะ กดปุ่ม A คือเดาว่าไปทางซ้าย กดปุ่ม B คือเดาว่าหันไปทางขวา เดาถูกนะคะ อ่า ถ้าผิดก็จะเป็นแบบนี้ มีทั้งหมดห้าครั้งค่ะ วิธีเล่นเกม Flags หรือยกธงก็คือ ถ้าน้องยกธงทางซ้ายกดปุ่ม A ยกธงทางขวากดปุ่ม B ค่ะ จะมีการยกหลอกด้วยนะ อันนี้คือยกหลอกค่ะ ต้องกดให้ทันนะคะ ถ้ายกสองข้างก็กดทั้ง A ทั้ง B พร้อมกันค่ะ ถ้าไม่ยกก็ไม่ต้องกดค่ะ อันนี้ไม่ยกค่ะ ไม่ต้องกดอะไร
ไม่ต้องกดค่ะ เกม ยู เอฟ โอ มีทั้งหมด สาม รอบค่ะ เกมนี้จะเป็นเกมสลับ ยู เอฟ โอ นะคะ เราต้องตาไวจำว่าน้องโดน ยู เอฟ โอ อันไหนดูดขึ้นไปค่ะ และมันจะเริ่มยากขึ้นและเร็วขึ้นนะคะ เริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นค่ะ ต่อไป walking ถ้าเราเลือก field ไหน ฉากหลังของเกม walking ก็จะเป็น field นั้นค่ะ อันนี้เราเลือก field land นะคะ เล่นโดยการหมุนตรงนี้ค่ะ เพื่อจะเลื่อนฉาก เลื่อนไปมาเพื่อให้น้องเดินไปถึงเส้นชัยโดยที่ไม่โดนหมูตัวนี้นะคะ หมูผี เราเรียกมันว่าหมูแล้วกันนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ ว้าย หลบได้อย่างฉิวเฉียด อ้าว มาอีกตัวแล้ว พยายามหมุนให้ไปทิศทางเดียวกันนะคะ คือถ้าน้องเดินลงมา เราหมุนหลบหมูแล้วเราก็ควรจะหมุนกลับมาที่เดิมค่ะ ไม่งั้นมันจะเดินวนไปวนมาไม่ถึงเส้นชัยค่ะ หลังจากเล่นเกมแล้วดูมีความสุขขึ้นเลยค่ะ วิธีพาเข้านอนหรือปลุกให้ตื่นก็ให้มาที่แถบสีส้ม เป็นแถบทามะค่ะ เริ่มปลุกได้ช่วง หกโมงถึง เก้าโมงห้าสิบเก้า และพาเข้านอนได้ตั้งแต่ช่วง หนึ่งทุ่มไปจนถึง สามทุ่มห้าสิบเก้า ค่ะ ถ้าไม่พาหลับ น้องก็จะหลับเองตอน สี่ทุ่ม และจะตื่นเองตอน สิบโมงเช้าค่ะ หมุนมาตรงนี้นะคะ แล้วกดปุ่ม B ก็จะมีคำถามขึ้นว่าจะพาน้องนอนใช่ไหม ถ้าใช่ก็กด yes ไปเลย แล้วน้องก็จะหลับค่ะ วิธีปลุกก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วกดปุ่ม B หนึ่งครั้ง ก็จะมีคำถามขึ้นมาบอกว่าจะปลุกน้องหรือเปล่า
ตื่นแล้วค่ะ ก่อนที่คลิปจะยาวเกินไปขอฝากไว้ สอง ระดับก่อนนะคะ คือระดับทามาเซลกับระดับทามะ คลิปหน้าจะมาต่อระดับอื่นๆให้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ